ด้านซ้ายอยู่ด้านนู้นนะจ๊ะ มีร้านค้านั่งอยู่ด้านหน้ากุฏิด้านซ้ายอยู่เยอะๆจ้ะแม่ชีลอยน้ำประมาณสามนาทีกว่า ไม่นานแม่ชีลอยน้ำประมาณสามนาทีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวพอญาติโยมไปพร้อมแล้วก็จะให้แม่ชีลอยน้ำเลยจ้ะ โยมจากโยมแม่ชีลอยน้ำตอนนี้เชิญจ้ะเดินผ่านกุฏิตรงไป
ปลา
ด้านซ้ายด้านนู้นนะโยม
แม่แมงโกปลา
มีร้านค้านั่งอยู่ด้านหน้ากุฏิเยอะๆด้านนู้นนะจ๊ะ
นี่ตัวอะไร
โยมจากโยมแม่ชีลอยน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยแก้วตกลงไปเหรอ
โอ้โห ยัง
นึกว่าแก้วตกลงไปโอ้โหเสียงขนาด
ญาติโยมได้ชมกันเลยจ้ะโยมเดินผ่านกุฏิตรงไทย
เอากินข้าวก่อน อ่าโยนให้ปลากินนะไม่ให้หมูกินนะ
ด้านซ้ายอยู่ด้านนู้น
กินลูกไม่ต้องให้ปลากินเลย
ค้านั่งอยู่ด้านหน้ากุฏิเยอะๆได้
แค่อ้าว
จะโยนถึงสว่างโอ้โห
นะจ๊ะ โยมเดินผ่านไปนิดเดียวก็
เอาบนสว่างนะ
อาหารอะไร
อาหารปลาโยนให้
อาหารปลา
ดู
ปลาไป
ด้านหน้าของห้องน้ำจ้ะ
อื้อหือเอือไป
ญาติโยมที่จะชมแม่ชีลอยน้ำตอนนี้เชิญเลยจ้ะ เดี๋ยวพอญาติโยมไปพร้อมแล้วก็จะให้แม่ชีลอยทันทีเลยจ้ะ
อ้าว เอาปลากินได้
ญาติโยมที่จะชม
เอา
ไปแล้วมั้ง
ส่วนโยมที่ไม่ชมก็ไม่
นะ
ไปแล้ว
เป็นไรจ้ะ
อืม